ใส่หน้ากากทำไม ใส่หน้ากากทำไม ฮะ กลัวตายเหรอ
ท่าน
ฮะ
ถอด ถอดหน้ากาก
แล้วค่ะ
ไหนมีอะไร
มากราบหลวงพ่อครับผม
ครับหลวงพ่อครับแล้วทำไม ฮะครับทำไม
ขอพร
มาขอพรกราบหลวงพ่อครับ
เพื่อ
เจ้า
เป็นสิริมงคล
มากราบท่านเพื่
รู้จัก หลวงพ่อยังไง
ลูก
อเป็นสิริมงคลกับชีวิตครับท่านครับ
ครับ
รู้จักหลวงพ่อยังไง
รู้จักครับผมเคยใส่บาตรครับผมมาใส่บาตร
เคยใส่บาตร
ได้ครับแล้วก็มานั่งตรงนี้แล้วก็เจ้านายอยู่กรุงเทพก็เลย
เพิ่งมาครั้งแรกครับ
มีโอกาสได้แวะมาก็เลยพาเจ้านายมา
ครั้งแรกอยู่
เพิ่งมาครั้งแรกครับท่าน
ได้
ปีนี้ท่านรอรับท่านผู้ ผมไปดู เป็นโอเค
ทำอะไรที่กรุงเทพ
ก็
ทำอะไรในกรุงเทพ
ตอนนี้เกษียณแล้วครับท่าน
เกษียณแล้วแล้ว
เป็นครับ
เกษียณเกษียณหมด
ทำไมยังไม่บวชเป็นพระ
เกษียณหมดแล้ว
<laughs>
อันนี้คือเกษียณหมดแล้วค่ะพระอาจารย์
ฮะ แล้วทำไมไม่บวชเป็นชีบวชเป็นพระเลย
อยู่
ฮะ
อยู่กรมราชทัณฑ์ครับอยู่กรมราชทัณฑ์ท่านเป็นผู้ตรวจเป็นผบ.เรือนจำครับ
โอ้ เรื่องจำเหรอโอ้
เกษียณแล้ว
มันแต่คนชั่ว เรื่องทำที่ไหนที่กรุงเทพเหรอ ฮ่องกง อ๋อ แล้วรักษาศีลห้าไหม
ศีลห้า
เราศีลสาม
ศีลสาม
ฮะ กี่ศีล
ศีลห้าครับ
ศีลห้าเหรอ
ครับ
ฮะ ไม่ได้กินเบียร์เหรอ
ครับ
ไม่กินเบียร์ไม่กินไวน์เหรอ นะ
มีบ้างครับ
บ้างนะเห็นไหมไม่รักษาศีลห้าฮะ
ยอม อันนี้ยอมแล้ว
ตอนนี้ก็เหมือนกันนะอยู่ในเรือนจำนะมันกินเหล้าใช่ไหม นี่สำคัญรักษาศีลห้าก็สำคัญอยู่ฮะ มันไม่อยากไปนรกต้องรักษาศีลห้าฮะ นั่งสบายสบาย ฮะ ของเขาไม่อยากไปนรก ก็อยากไปนรก ฮะ มันไม่ใครอยากไปแต่มันรักษาศีลห้าก็มันนะ เนี่ยผู้หญิงก็มุสาใช่ไหมฮะ นะ มันไม่รักษาศีลห้า คนไหนที่ไม่รักษาศีลห้าก็ส่วนมากก็ไปนรกฮะ แล้วคนที่ไปนรกและคนไปที่สวรรค์มากกว่ากันฮะ เนี่ยคนหนุ่ม
นรกจะน่าจะมากกว่า
อาจจะมากกว่า พระนันเคยถามพระพุทธเจ้าฮะจำได้ไหม ฮะคนไหนที่ไปนรกคนไหนที่ไปสวรรค์มากกว่ากันฮะ แล้วพระพุทธเจ้าตอบว่าอะไรฮะ เห็นวัวตัวเนี้ยก็มีเขากี่เขานี่คนที่ไปสวรรค์ก็ไปนะฮะไปนิพพานฮะและมีคนกี่คนนะที่ไปนรก เป็นล้านล้านฮะ เนี่ย ของเราเลือกเองนะ ฮะ จะไปที่ไหน คิดว่าก็ไม่มีโทษเหรอฮะเนี่ยมันอยู่ในห้องคุกนะก็รู้อยู่ก็มีโทษนะฮะขโมยของก็มีโทษนะฆ่าคนก็มีโทษนะทำนี่ทำโน่นก็มีโทษนะฮะ ฮะ และไม่รักษาศีลห้าก็ต้องมีโทษเหมือนกันใช่ไหม ไปนรกนานหรือไม่นานก็แล้วแต่นะฮะก็เหมือนขโมยนักแล้วก็อยู่นานนะขโมยนิดหน่อยก็มันอาจจะอยู่ครึ่งปีหรือหนึ่งปีนะฮะ เนี่ยก็เหมือนกันฮะ เสมอไว้ฮะ หลังจากนี้ก็ต้องทำบุญทำทานฮะและกรุงเทพฮะกรุงเทพก็ไม่มีวัดป่าฮะ
ใช่
นะเดี๋ยวนี้ Luangta Maha Boowa ก็ไม่ไปกรุงเทพแล้วฮะเดี๋ยวนี้ไม่ได้ฟังธรรมป่าฮะ ฮะเนี่ย และไม่มีใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ได้สนใจเรื่องเงินเรื่องอำนาจฮะ ฮะ อะไรก้าวไกลสู้เพื่อไทยแล้วอะไร เนี่ยมันรัฐบาลรัฐอะไรนะ รัฐบาลรัฐโจรนะ มันคือใหม่นี่ น่าเสียดาย เคยทำงานอะไร
เราอยู่กรมราชทัณฑ์แต่ปลดเกษียณแล้ว
ฮะ อยู่เคยอยู่กับอะไร
อยู่กรมราชทัณฑ์ครับ
กรมราชทัณฑ์ครับ
กรมอะไร
กรมราชทัณฑ์
ราชทัณฑ์
ครับเรือนจำนะครับ
เรือนจำก็เหมือนกันเหรอ
เรือนจำหมดเลยครับ
ทั้งหมดเลยครับทั้งหมดเลย
ทั้งมาผู้หญิงก็เหมือนกัน
ใช่
ผู้หญิงดูแลผู้หญิง มันเห็น เรือนจำนะมันเห็นความสกปรกความเลอะเทอะของโลกนะ คนที่ไม่เคยพอใจ สุดท้าย แล้วทำบุญทำทานทุกวันไหม
ทำก็ทุกอาทิตย์ครับ
ทุกอาทิตย์
<laughs>
ฮะ ชาติไหนอยากกินเดชอาทิตย์ละหนึ่งครั้งเหรอฮะ พอไหม ไม่พอ ต้องตักบาตรทุกวัน ฮะ ฮะไปที่วัดทุกวันฮะ ไม่ว่าก็วัดไหนก็เมื่อของทำบุญก็เป็นบุญนะกับศาสนาพุทธนะ เมื่อถวายก็ไม่ต้องถวายพระ ถวายพระพุทธเจ้านะเพื่อ สังฆะของพระพุทธเจ้านะนี่ดีที่สุด ของเราไม่รู้ก็พระก็มันสกปรกพระสกปรกก็เหมือนกันก็มีเหมือนกันนะฮะ กรุงเทพมาเยอะ Luangta Maha Boowa พูดว่านะเมื่อไปหานรกนะโอ้ยนรกเต็มกับผาสีเรื่องแล้วฮะเนี่ยฮะพระที่ไม่รักษาศีลก็เหมือนกันฮะเหมือนมนุษย์นะเราก็ต้องไปนรกเหมือนกันนะบวชเป็นพระก็มัน ไม่ได้หลบไม่ได้หลบนะ นอกจากอิสระนะนอกจากข้า อิสระ อิสระจากทุกข์ แต่ของเราไม่ได้หาอิสระจากทุกข์ใช่ไหม นะไม่ได้หาได้กิน หาคุยกันฮะเดี๋ยวนี้ก็เล่นกับโทรศัพท์ฮะ มันขาเวลาฮะ มันไม่มีประโยชน์ฮะ เข้าใจไหมฮะนี่ลุงเข้าใจไหม นี่ก็ไม่มีประโยชน์นะทำให้เราเกิดโมโห นะเมื่อดูไลน์นี่คนนี้ก็พูดคนโน้นก็พูดเขาขี้เคี้ยนี่เคี้ยโน่นฮะแล้วของเราโมโหขึ้นฮะนี่มันไม่ใช่ความรู้สึกที่ดีนะนะนั่งภาวนาดีที่สุดฮะ แล้วนี่คนนี้ก็ทำงานอะไร
อยู่กรมราชทัณฑ์ครับ
เหมือนกันแล้วทั้งหมด
ทั้งหมดครับสี่คน
อายุเท่าไหร่
28ครับ
แล้วทำไมไม่บวชเป็นพระเลย ฮะ ฮะ มันมีแฟนไหม
มีอยู่ครับ
มีอยู่มีลูกไหม
ยังไม่มีลูกครับผม
นั่นน่ะสิโอเคบวชเป็นพระบวชเป็นชีเลย
<laughs>
ทำประโยชน์กับชาตินี้ ชาติหน้าก็ไม่รู้จะเกิดที่ไหนฮะอาจจะชาติหน้าก็ทำประโยชน์ไม่ได้ฮะ ต้องทำชาตินี้ เนี่ยไอ้ลุงก็เข้าใจเหรอ แสดงว่าไม่เข้าใจ เขาหูซ้ายออกหูขวา <laughs> นะเนี่ย ที่สำคัญนะ ทำบุญทำทานหลังจากนี้ก็ภาวนาทุกวันทุกวันฮะนั่งภาวนานั่งสมาธิฮะอยู่กับพุทโธก็ลมหายใจเข้าลมหายใจออกฮะ สลับความคิดที่ขึ้นมามันความคิดก็ไม่ใช่เราฮะนี่มันจะเข้าใจเรื่องศาสนาพุทธอะไร อันนี้จะอนัตตาทุกขารู้จักเคยได้ยินไหม อันนี้จะ นะมันก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดมาก็ต้องดับนะไม่ว่าเวทนาเกิดและดับนะความคิดก็เกิดก็ดับความจำก็เกิดก็ดับนะวิญญาณก็เกิดก็ดับนะ มันไม่ใช่เราอนัตตาไม่ใช่เราร่างกายก็เกิดและตายฮะ และของเราไม่ใช่ร่างกาย ฮะ มันจิตนะนี่มากับรถยนต์ใช่ไหมคนไหนเป็นคนขับ นะเนี่ยคนขับและรถยนต์ก็อันเดียวกันไหม ฮะ คนขับกับรถยนต์อันเดียวกันไหม เป็นอันเดียวกันไหม
นะครับ
ขับเหรอ เวลาเป็นอันเดียวกันก็ออกจากรถไม่ได้ คนขับเป็นคนขับรถยนต์ก็เป็นรถยนต์
อ๋อ
ไม่ใช่
เข้าใจ
ไม่ใช่
ไม่ใช่อันเดียวกัน
อืม มันออกจากรถไม่ได้
เมื่อรถไม่มีคนขับนะมันรถไม่ไปไหนฮะ มันจิตกับร่างกายก็เหมือนกัน ฮะ แต่ของเราเกิดในจิตใจ ของเราเกิดในร่างกายและตายในร่างกายของเราคิดว่าของเราเป็นร่างกายฮะ ออกจากร่างกายเลยจะเห็นชัดๆนะมันไม่ใช่ฮะ <coughs> นะจิตใจก็ไม่ใช่อยู่ในขันธ์ห้าเข้าใจไหม แยกออกฮะ นี่ มันใช่อนิจจอนัตตาฮะอนัตตานะที่ของเรามองเห็นนะนี่ดูเสานี่ก็เป็นของเราเป็นเสาไหมฮะ เสาศาลาแล้วเป็นไหมฮะแต่ของเราเห็นอยู่ใช่ไหม
ครับ
ฮะแล้วทำไมไม่เรียกเป็นเรา ฮะ แล้วเวลามองดูมือฮะนี่เราใช่ไหมฮะแต่มือของลุงก็ไม่ใช่เรา จะเห็นก็เหมือนกัน เวทนาที่ขึ้นมาก็เห็นเหมือนกัน ฮะ ความคิดที่ขึ้นมาก็เห็นเหมือนกันฮะและความจำนะมันเป็นอนัตตาหมด ไม่ใช่เรามันเมฆฝนขึ้นไปฮะ นี่ต้องเข้าใจนี่เมื่อเข้าใจนี่ก็หาทางออกได้ แค่นี้ก็พอ มีอะไรอีกไหมฮะ ชาดาไว้
ยื่นไปปรณาให้หลวงพ่อ
เตรียมไม่ได้เตรียม
เดี๋ยวค่อยหยอดเอาเงินไป
แต่เราก็
ให้ยื่นก่อนก็ได้
เขียนก็ได้ไม่ต้องเขียนก็ได้ แล้วแต่กำลังของเรา นะครับพร ยะถาวาริวหะปะปริปเรนติสาคารังเอวเมวะ อิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจฉตุสัพเพภวันตุสังกัปปาจันโทปนารโสยะถามานิโชติรโสยะถาสัพพิติโยวิวัจจันตุสาปโรโควินาศตุมาเทภวัตวันตรายโยสุขีติกายโยโกภวะปิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารุธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง โอ้ยไม่ได้ยิน ฮะ
สาธุ
นั่นน่ะสิฮะเนี่ย มันอายเหรอ โอเค
ครับ ว่าจะไป วัดหนองปูลีแล้วก็ วัดถ้ำตับต่อ
วัดไหนวัดหลวงปู่ชันเลียน
ใช่ครับหลวงปู่จันเรียน
วัดป่าปันตาด
แล้วก็ หลวงปู่บุญมี
หลวงปู่บุญมี
ครับ
โอเคโอเค
ครับ
Markiert Anfang und Ende.